เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่เกม Dragon Ball Z Dokkan Battle เช่นเคยนะครับ ในวันนี้นะก็จะมารีวิวตัวละครซูเปอร์ไซย่าคาเบะนะครับ ซึ่งตัวละครนี้นะครับก็เป็นตัวรองจากตู้เคฟล่าสีเขียวนะ ก็เป็นตัว sup ให้กับ Universe Survival Saga อีกด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูที่ความสามารถกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง เริ่มต้นที่ Skill Leader นะครับ ตัวละครนี้เป็นผู้นำประเภท Bond of Master and Disciple นะครับ Ki 3แล้วก็ HP Attack Defense บวก 130%นะ ในส่วนของ Leader Skill นะครับ ขออนุญาตข้ามไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่า Leader Skill มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับ ก็ข้ามไปที่ไม้ตายกันเลยนะครับ ซึ่งไม้ตายของตัวละครนี้ครับ ก็จะมีอยู่ 2 ท่านะ ก็คือ Super Attack ปกติแล้วก็ Unit Super Attack นะ ความสามารถของ Super Attack อันแรกนะครับ ก็คือจะ Raise Attack 30% 99 turn แล้วก็ทำ damage เป็น Supreme ส่วนความสามารถของ Unit Super Attack นะครับ ก็จะ Raise Attack กับ Defense 20% 99 turn แล้วก็ทำ damage เป็น Supreme เหมือนกันนะ ซึ่งใน 2 ท่านี้ก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของการ stack นะครับ ก็คือในไม้ตายแรกเนี่ยจะ stack ได้แค่ Attack อย่างเดียว ส่วนไม้ตาย Unit เนี่ยจะ stack ได้ทั้ง Attack แล้วก็ Defense เลยนะ ส่วนเงื่อนไขในการใช้ของUnit Super Attack นั้นก็คือต้องมีตัวละครที่ชื่อว่าเบจิต้าอยู่ในทีม แค่นี้จบนะครับ ไม่นับตัวละครเบจิต้า Youth หรือเบจิต้า Junior นะครับ ก็คือใช้ง่ายอยู่นะ ใช้ง่ายแบบมากๆเลย ขอแค่มีเบจิต้าอยู่ในทีมนี่ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีเบจิต้าอยู่ในทีมนะครับ ตัวละครนี้ก็จะไม่สามารถที่จะ stack Defense ได้นะ ความสามารถของไม้ตายก็มีประมาณนี้นะครับผม ไปต่อที่ Passive Skill กันเลยนะ Passive Skill จะมี Attack กับ Defense ตั้งต้นให้ 130%แล้วก็จะได้ Attack กับ Defense เพิ่มขึ้นอีก 6%ต่อจำนวนตัวละคร Universe Survival Saga นะครับผม แล้วก็ตัวละครนี้นะครับจะ sup ให้กับ Cat ของ Universe Survival Saga คี3แล้วก็ Attack กับ Defense บวก 40%นะ แล้วก็จะได้ Attack เพิ่มอีก 60%นะครับ เมื่อโจมตีพร้อมกับตัวละครที่มีชื่อว่าเบจิต้าใน turn เดียวกัน ก็ถือว่าเป็นความสามารถที่ดูดีนะ ถือว่าดูดีมากๆ แต่ว่าจากที่ผมไปลองเล่นมา ความสามารถระดับ 55%เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะครับ ถือว่ายังพอเล่นได้อยู่ในฐานะ support ถ้าเกิดจะเอาไปแท้งหรือเอาไปทำ damage เนี่ยอาจจะต้อง รอปลดเส้นทางสักหนึ่งเส้นทางก่อนถึงจะสามารถทำอย่างนั้นได้นะครับผมจากที่ผมลองเล่นมานะ มาต่อกันที่ Hidden Potential กันเลยนะครับ ก็คือแนะนำว่าอัพเป็น เฉลี่ยแล้วกันนะ คิดว่าเฉลี่ยน่าจะโอเคกว่า เพราะว่าถ้าเกิดจะเบิ้ลเนี่ย มันก็จะเป็นการ ยิงไม่ตาย unit Super Attack ถ้าเกิดเบิ้ลก็จะกลายเป็น Super Attack ปกตินะครับ นั่นแหละ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงดีเพราะว่าผมก็ไม่ได้ปลดเส้นทางด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเล่นแบบ safe ๆก็น่าจะเป็นเฉลี่ยเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ cri นำแล้วก็เบิ้ลตามก็ได้อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นคำแนะนำส่วนตัวเฉยๆนะ ส่วน skill orb ก็ใส่ประมาณนี้นะสำหรับผมเพราะว่าไม่ค่อยอยากใส่อย่างอื่นให้เท่าไหร่คือจะให้มันถึกๆไปเลยนะครับ ส่วน link skill นะครับก็ฟาร์มมาได้ประมาณนึงนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะเพราะว่าบางอันมันก็ไม่ขึ้นจริงๆนะครับผมอย่างอันนี้ขึ้นไป 5 อันนี้เพิ่งขึ้นมา 2 เท่านั้น นะครับก็ประมาณนี้ครับส่วน category ที่มันอยู่นะครับในตอนนี้นะก็จะมีอยู่ทั้งหมด6 cat นะซึ่งก็จะมี Universe Survival Saga Pure Saiya Universe 6 Super Saiya Bond of Master and Disciple และสุดท้ายก็จะเป็น Defender of Justice นะครับ แล้วก็ cat ที่จะมา ทดสอบในวันนี้นะก็จะเป็น cat ของ Pure Saiya แต่ว่าผมก็จัดทีมอื่นๆไว้ให้ดูด้วยนะครับก็เดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะซึ่งทีมแรกนะครับทีมนี้จะเป็นทีมของ Super Saiya นะครับแล้วก็ทีมนี้จะเป็นทีมของ Universe 6 นะหรือจักรวาลที่ 6 นั่นเองซึ่งในทีมนี้นะครับจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือตัวละครของคาเบะเนี่ยจะไม่สามารถ stack Defense ได้นั่นเองนะครับนะ เพราะว่าไม่มีตัวละครเบจิต้าอยู่ในทีม ส่วน cat นี้ก็จะเป็นจักรวาลต้องรอดนะครับแล้วก็ cat นี้จะเป็นเพียวไซย่าอย่างที่บอกไปแล้ว cat นี้ก็จะเป็น Defender of Justice นะแล้วก็ตัวละครนี้นะครับเปิดได้ไวจนได้นะ <laughs> นะ ส่วน cat สุดท้ายนะครับก็จะเป็น Bond of Master and Disciple นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่เสียเวลานะ ซึ่งด่านที่ผมจะมาทดสอบในวันนี้จะเป็นด่านของโกคูรีเจนนะไม่ให้ด่านมันยากจนเกินไปแล้วก็คาเบะก็ไปอยู่ใน turn ที่ 2 นั่นเองนะครับฉะนั้นข้าม <laughs> นะเพื่อไม่คลิปเสียเวลานะครับผม โอเคนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูที่ Defense ของตัวละครตัวนี้กันก่อนนะครับว่าจะมีอยู่เท่าไหร่ นะ Defense ก็อยู่ที่ 101,000 กับอีก 6,000 นะก็ถือว่า ใน 55% ก็ ไม่ได้แย่แต่ว่าก็ไม่ได้ดีนะครับคือตัวละครนี้ก็มันมี sup อยู่ด้วย1ตัวไงนะมันก็อาจจะประมาณนี้แหละ แล้วก็ link skill นะครับ ได้อยู่2ลิงก์นะก็คือ Super Saiya แล้วก็ Fierce Battle นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรากด skill ไม้ตายเลยแล้วกันนะแล้วก็มาดูพลังโจมตีและ damage ที่ทำได้นะครับผม คราวนี้แล้วก็ใน turn นี้นะมีเบจิต้าอยู่ใน turn นะแสดงว่าโอ้โหโดน 80,000 เลย แสดงว่าพลังโจมตีจะสูงมากๆนะครับ1.9 ล้านเลยนะ แล้วก็ได้ stack Attack กับ Defense ด้วยครับ ยิงไป 800,000ก็พลังประมาณนี้แหละนะครับสำหรับตัว sup นะครับผม คือถ้าเกิดไปเล่นทีมที่ไม่มีเบจิต้าเนี่ยพลังมันก็อาจจะน้อยกว่านี้แบบมาก อาจจะที่ประมาณ1 ล้าน 1ถึง1 ล้าน 2นะครับแบบฟาร์มลิงไม่เต็มนะ โอเคนะครับมาใน turn ที่2แล้วนะแล้วคราวนี้นะครับก็ได้คู่ลิงที่ดีมากๆเลยนะก็ได้อยู่ทั้งหมด ถ้าเกิดลิงก์กับคาลิฟ่าก็จะได้ทั้งหมด5ลิงก์นะครับก็จะได้อะไรบ้างนะ <laughs> เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับก็จะได้ลิงก์ไซย่า Warrior Race ไซย่า Lineage แล้วก็ Warrior of Universe 6 Tournament of Power แล้วก็ Fierce Battle ครับแต่ว่าถ้าเกิดเอามาอยู่ตรงกลางเนี่ยจะได้ลิงก์ซูเปอร์ไซย่าเพิ่มเข้ามาด้วยนะ ก็จะทำให้ตีแรงขึ้นแล้วก็ defense ตอนนี้อยู่ที่ 120,000 กับอีก ตีว่า 130,000 แล้วกันนะครับโอเค มาดูพลังโจมตีในรอบนี้นะว่าจะทำได้เท่าไหร่ คือตอนนั้นผมไปลองทีมอะไรไม่รู้อะพลังมันอยู่แค่ เท่าไหร่วะในช่วง turn หนึ่งนะคือ defense 68,000เว้ยแล้วก็พลังแม่งอยู่ที่ประมาณ 700,000 คือไม่เพิ่มไปกว่านี้เลยผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าผมไปเล่นทีมอะไรมานะแต่คือพลังแม่งได้แค่นั้นเลย โอเคคาลิฟราตีไป เบิ้ล2 ล้านนะครับ ใน turn ที่2นะ ก็ถือว่าพลังโจมตีไม่ได้แย่นะแต่ว่าเดี๋ยวเรา รอดูตอนที่ไม่มีเบจิต้าแล้วกันนะ โอเคยิงไปเบจิต้า ตัวนี้ผมก็ยังอยากได้ที่จะปลดเส้นทางนะเพราะว่า 55% มันใช้งานแบบ มันก็โดนแรงอยู่นะ โอเคนะครับก็มาอยู่ใน turn ที่3นะแล้วก็ยังมีเบจิต้าอยู่เหมือนเดิมนะครับผม คือในคลิปนี้นะครับจะโชว์ให้เห็นถึงแค่ stack แค่5 turn พอนะครับ ว่าพลังมันจะไปถึงขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะ ตอนนี้ defense อยู่ที่ 150,000 แล้วนะก็ถือว่าเยอะขึ้นมากๆนะครับคือถ้าเกิดเล่นในด่านแค่ด่าน โกคู UI Legend นะเนี่ย มันก็น่าจะพอที่จะกันการโจมตีได้อยู่นะแต่ถ้าเกิดไปเล่นโกคู GT เนี่ยไม่น่าไหวนะครับควรที่จะปลดเส้นทางจริงๆนะ โอเคตีไปคาลิฟรายิงไปอีกหนึ่งที เดี๋ยวมาดูพลังโจมตีนะครับว่าจะทำได้เท่าไหร่2 ล้าน 1นะครับ ถ้าเกิดมีเบิ้ลนี่ก็จะ มีพลังสูงกว่านี้นะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปผมเอามาให้มันแทงเฉยๆโอเคโดนไม้ตายมาโดนเท่าไหร่นะครับ 50,000 ก็ถือว่ายังเจ็บอยู่นะ โอเคเดี๋ยวไปใน turn ที่4ของคาเบะเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะมาใน turn ที่4แล้วนะแล้วก็ในรอบนี้นะครับจะไม่มีเบจิต้าแต่ว่าจะมี sup 1ตัวละครนะก็คือโกคู UI ตัวนี้นะจริงๆมันก็ sup 2ตัวแหละแต่ว่า <laughs> ไม่ขอนับตัวเองแล้วกันนะครับผม defense ตอนนี้ก็อยู่ที่ 190,000 ใน turn ที่4นะครับ ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ กูจะโดนแม่ตายเลยปะเนี่ย โอเค เดี๋ยวมาดูทางโจมตีแบบไม่มีเบจิต้านะครับว่าจะทำได้เท่าไหร่ เมื่อกี้2.1 ล้านใช่ไหมรอบนี้ <laughs> เหลืออยู่1.3 ล้านนะครับ เนี่ยถ้าเกิดขาดเวจิต้าไปก็พลังจะเหลือแค่นี้นะ แล้วคือเอามาลิงก์กับเวจิต้าใช่ว่าจะดีมากมายนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะสำหรับความสามารถคาเบะจริงๆอ่ะคือหมดแล้วมันมีแค่นี้เลย ความสามารถไม่ได้มีอะไรเยอะเลยนะครับ โอเครอบนี้ไม่ข้ามแล้วกันนะ ก็เล่นไปนะครับก็หาเรื่องพูดไปด้วย มา2.8 ล้านสำหรับตัว 55% ไม่ได้ฟาร์มลิงก์ คือผมก็ยังสงสัยว่าผมไปเล่นทีมอะไรว่าทำไมคาเบะมันถึงพลังต่ำเตี้ยเลี่ยดินละเด้เลี่ยดินขนาดนั้น คือ ตอนนั้นน่ะที่เท่าที่จำได้คือแม่ง700,000เองนะเว้ย ส่วน defense แม่งก็ประมาณ 60,000 68,000 69,000 อ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าไปเล่นทีมอะไรมา จำไม่ได้ละเอาไป เบจิต้าแม่งก็ไม่ได้ไม้ตายสักครั้งเลยเนี่ย <laughs> คือแบบไม่เข้ากับใครในทีมเลยอ่ะ โอเคแต่ตัวละครนี้คือแบบของดีนะครับจริงๆผมได้ตัวฟรีจากศึกชิงมาแล้วด้วยนะเดี๋ยวว่าจะทำรีวิวอยู่นะครับ เดี๋ยวรอรีวิวพวก ตัวฟรีจากจักรวาลที่6ให้มันหมดก่อนแล้วค่อยไปรีวิวพวกตัวจากศึกชิงนะ ไอตัวถอยไปก็ปลดหนึ่งเส้นทางละ ก็น่าจะแข็งแกร่งขึ้น โอเค defense ตอนนี้อยู่ที่ 190,000 กับอีก 4,000 ใช่ไหมโอเค ไม่ได้แย่นะครับ แล้วก็ให้คาเบะยืนตรงกลางนะเพื่อที่จะ รีด damage ให้มันได้เยอะที่สุดแต่ว่าแม่งดอกคางหมดใน turn หน้าแล้ววะ อันนี้ turn ที่เท่าไหร่ turn ที่5แล้วใช่ไหม เดี๋ยวเรา skip ไปใน turn สุดท้ายเลยไหมในช่วง late game อุ้ย2.2 ล้าน เอาไปนี่ เอาจริงมันก็พอเล่นได้นะเนี่ย ในด่านที่ไม่ยากจนเกินไปอ่ะ มันก็โอเคอยู่นะครับโอเค Final Flash ได้ยิงสักทีนะ ไม่ตายด้วย โอเคนะครับก็อันนี้ก็มาอยู่ใน turn ที่8ของตัวละครนี้นะครับก็ Defense จะอยู่ที่ 250,000 ตีว่า 260,000 ก็ได้อะ <laughs> มันอีกนิดนึงนะครับ ก็คือถือว่าใช้ได้นะ ใน8 turn เหรอ ก็อาจจะช้าเกินไปนะครับแต่ว่ามันก็ถือว่า พอใช้ในด่านที่ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับแถมตัวละครนี้ยังสามารถซับให้กับเพื่อนได้อีกด้วยนะก็โอเคเดี๋ยวเรา มาดูพลังโจมตีและ damage ที่ทำได้แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวว่าจะไปลองทีมอื่นอีกสักทีมให้ดูนะ ว่ามันพลังมันจะเป็นประมาณไหนนะครับ เพราะว่าทีมเพียวไซย่านี่มันก็ค่อนข้างโกงอยู่นะตัว stack เยอะอยู่ <laughs> นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูพลังโจมตี 2.5 ล้านนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่ได้แย่จนเกินไปนะ โอเคเดี๋ยวเราลองไปดูในทีมอื่นแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไง โอเคนะครับในรอบนี้นะครับเราจะอยู่กับทีมของ Universe 6 หรือจักรวาลที่ 6 นั่นเองนะเป็นทีมที่ไม่มีเบจิต้าอยู่ในทีมฉะนั้นพลังของตัวละครนี้จะ drop อย่างแน่นอนนะครับก็ใน turn นี้นะจะไม่มี support นะ แต่ link skill นี่ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะได้เท่าไหร่นะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลย link skill ได้อยู่ที่5ลิงก์นะครับ โอเคแล้ว defense นะ อยู่ที่ 100,000 นะครับ ก็ได้เยอะอยู่นี่หว่าได้ตอน 68,000 กูไปใช้ทีมอะไรวะ <laughs> ผมไปใช้ทีมอะไรวะตอนนั้นเนี่ย หรือว่าเล่นทีมผิดวะตอนนั้นโอเคเดี๋ยวช่างมันก่อนนะครับเดี๋ยวเรามา ดูพลังของคาเบะใน turn 1นะครับกับทีมที่ไม่มี เบจิต้านะ defense ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอาจจะมี support ด้วยแต่ว่า ก็น่าจะประมาณ 120,000 ถึง 130,000 อะไรประมาณนี้นะ ก็คงไม่เพิ่มไปกว่านี้แหละ เดี๋ยวเรามาดูพลังกันแล้วกันนะครับจะได้ดูหรือเปล่า ตัวเพื่อน 100% ไม่ได้ดู ไม่ได้ stack ด้วย เฮ้ยได้อยู่อ่ะไม่ได้ ได้อยู่ไปว่าไม่ได้ โดนไป ตายไปเลยเบจิต้ากูโอเค เดี๋ยวอีก turn หนึ่งครับอีก turn หนึ่ง โอเคนะครับก็มาอีก turn หนึ่งแล้วนะ <laughs> หลังจากที่เมื่อกี้ไม่ได้ยิงไม้ตายไปครับแล้วก็ใน turn นี้นะจะมี support 40% นะก็ defense อยู่ที่ 120,000 นะครับก็อยู่ที่ประมาณนี้แหละนะ แล้วพลังนี้จะเท่าไหร่วะเนี่ยโอเคเดี๋ยว จะตายหายหรือเปล่าถามก่อน <laughs> ถ้าตายอีกก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ โอเคมาดูกันนะครับ หลบไปหนึ่งที5 ล้านกูว่าตาย โอเคเดี๋ยวอีก turn หนึ่งอีก turn หนึ่งอีก turn หนึ่ง โอเคนะครับก็ <laughs> กูพูดไปกี่รอบแล้วเนี่ยโอเคนะไปอีก turn หนึ่งเลยนะก็ defense จะเหลืออยู่ที่ 101,000 กับอีก 9,000 นะเพราะว่าตัวละครนี้จะ sup 30% เท่านั้นนะครับผม โอเค รอบนี้น่าจะได้ยิงแน่ๆแล้วเพราะว่า เราชนะสีนะคิดว่าไม่น่าจะตายหรอกคือถ้าเกิดตายในรอบนี้นะครับก็ช่างหัวมันแล้วกันนะก็ไม่ต้องเห็นนะครับผมโอเค <laughs> โมโห <laughs> โอเคยังไม่ตายยังไม่ตาย พลังก็อยู่ที่1,200,000นะครับ ก็ประมาณนี้นะ แค่นี้แหละ แค่นี้นะครับสำหรับทีมของ จักรวาลที่6นะครับก็จะมีข้อเสียเรื่องของการ stack defense นั่นเองนะครับแล้วก็พลังก็จะไม่ได้สูงมากคือคาเบะนี่เหมือนขาดเบจิต้าไม่ได้เลยนะถ้าเกิดจะขาดเบจิต้าจริงๆนะครับเอาคาเบะมาเป็นแค่ sup ก็พอนะแต่ถ้าเกิดอยากได้ทั้ง damage ทั้งการแทงด้วยเนี่ยควรเอาเบจิต้ามาไว้ในทีม แต่ถ้าเกิดอยากได้การ ทำ damage ที่สูงกว่านั้นแล้วก็ แทงได้ดีกว่านั้นก็ควรที่จะมีปลดหนึ่งเส้นทางนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวละครนี้คือแบบอี นะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว ซูเปอร์ไซย่าคาเบะนะครับก็ถือว่าเป็นตัว sup อีกตัวหนึ่งที่ sup ให้เพื่อนได้ดีมากๆแต่ว่าเรื่องของ Attack กับ Defense เนี่ยอาจจะด้อย ลงมาหน่อยนะครับเพราะว่ามันต้องมีเบจิต้านะในการที่จะ stack Defense แล้วก็การเพิ่ม Attack 60% นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลก็มีแค่นี้นะครับถ้าเกิด มีเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับจะเจอใหม่คลิปหน้าผม <laughs> ขอบคุณที่รับชมครับ